สวัสดีครับ Supremo Tech ครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัว Apple iPhone 13 Pro Max ครับและแน่นอนครับภาพที่คุณกำลังเห็นในตอนนี้ก็กำลังถ่ายด้วย iPhone 13 Pro Max นั่นเองแต่เดี๋ยวเราขอกลับไปใช้กล้องหลักของเราก่อนดีกว่าครับ อ่ะกลับมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สเปคของเจ้าตัว Apple iPhone 13 Pro Max ตัวนี้ก่อนในเรื่องของขนาดเจ้าตัวนี้นะครับมีจอที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว กล้องหลังทั้ง สาม ตัวนะครับให้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เรื่องของชิปเขาก็อัปเกรดชิปใหม่นะครับกลายเป็น Apple เอ สิบห้า Bionic แล้วก็มาพร้อมกับ iOS สิบห้า นั่นเอง ในส่วนของ RAM นะครับให้มาถึง แปด จิก แล้วก็เรื่องของความจำเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ เรื่องของแบตเขาก็อัปเกรดขึ้นมาเหมือนความจุที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง มิลลิแอมป์นั่นเอง สามารถใช้งานมากขึ้นกว่าเจ้าตัว Apple iPhone สิบสอง Pro Max ได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยครับผม ต่อมาเรามาแชร์เรื่องของการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ผมใช้งานมาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ หลังจากที่รับเครื่องมาผมก็ขอบอกเลยว่าเป็น เป็นโทรศัพท์ที่เกือบจะ perfect แล้ว แต่ว่าก็ยังมีอะไรให้ผมติอยู่นิดๆหน่อยๆ จากการใช้งาน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เรื่องของกล้องกันก่อนเลยดีกว่า เรื่องของกล้องนะครับ ต้องบอกว่าเขาอัปเกรดเรื่องของเจ้าตัวเลนส์เนี่ยออกมาได้น่าสนใจมาก ถ้าเราสังเกตจากหลังเครื่องว่ากล้องตอนนี้เบ้าเจ้าตัวโมดูลของมันเนี่ยจะกินเครื่องมาเกือบครึ่งเครื่องเลยของเจ้าตัว iPhone แล้วก็มันใหญ่ขึ้นกว่าตัว สิบสอง Pro Max มาก เนื่องจากเขามีการอัปเกรดเซ็นเซอร์ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เมื่อเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็รับแสงได้เยอะขึ้นทำให้มีคุณภาพของภาพเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นเช่นกัน ภาพที่ผมถ่ายออกมาจากที่เห็นผมความคมชัดเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เราซูมเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นรายละเอียด detail ที่ดีมาก ทั้งตัวที่เป็นเลนส์ ultra wide เลนส์ wide แล้วก็เลนส์ telephoto เช่นกันจากภาพดังนี้เลยนะฮะ แล้วก็ภาพถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยผมก็มีการไปถ่ายวิวข้างหลังคอนโดผมนะฮะ เฮ้ย ต้องบอกว่าตอบโจทย์เลยนะฮะ รายละเอียดค่อนข้างดี noise ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็รายละเอียดของตึกที่เราซูมเข้าไปดูเนี่ย มันอาจจะมีแตกนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับตัวก่อนนั่นเองนะฮะ ต่อมาสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะฮะ ก็คือเรื่องของการที่มัน auto macro ครับ เวลาเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันจะ swap ให้เป็น macro เอง มันเป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าบางทีเราไม่ต้องการให้เป็น macro เราต้องการให้เป็นมุมปกติ ซึ่งตรงเนี้ยหวังว่านะครับ หวังว่า Apple เขาจะมีการอัปเกรดให้เรามันสามารถกดปุ่มตรงจอได้ว่าเออฉันจะถ่าย macro นะ ฉันจะไม่ถ่าย macro อันเนี้ยก็มาดูว่าเขาจะมีการอัปเกรดหรือไม่ อันนี้คือในส่วนของกล้องนะฮะ ต่อมาเราขอพูดในเรื่องของจอแล้วกัน ต้องบอกว่าจอในรอบนี้เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ผมชอบมากๆเลยดีกว่า ก็คือเขามีการใส่ตัวที่เป็น ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมก็คือเป็น Adaptive Refresh Rate ตั้งแต่ สิบ เฮิร์ตซ์ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เวลาเราไม่มีการใช้งานอะไรเนี่ย มันก็จะวิ่งที่ สิบ เฮิร์ตซ์ เวลาเราขยับเนี่ยยิ่งขยับเร็ว refresh rate ก็ยิ่งถี่ขึ้น สูงสุดจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เลยนั่นเอง เหตุผลที่การใส่ Adaptive Refresh Rate เนี่ยมันดีไง คือมันช่วยให้เราประหยัดแบตมากยิ่งขึ้น เพราะการที่มันวิ่งเฮิร์ตซ์ได้เยอะตลอดเวลาเนี่ย มันจะสูบแบตแล้วก็กินพลังงานโทรศัพท์มือถือเรามากเลยนะครับ อีกอย่างนึงที่เขามีการปรับปรุงก็คือเรื่องของเจ้าตัว notch ก็คือเจ้าตัวแง่งๆหน้าม้าของน้องเขานะครับข้างหน้าเนี้ยเขามีการทำให้มันเล็กลงลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีการขยับ เจ้าตัวลำโพงเนี่ยขึ้นมาข้างบนถ้าสังเกตเทียบกับตัวเก่าเนี่ย แต่ว่าลำโพงมันอยู่ตรงกลางเจ้าตัว notch เลย แต่ว่าเจ้าตัวใหม่เนี่ยมันจะอยู่ชิดดินข้างบนเลยนะฮะต่อมาถามว่าลดลงมามันเล็กลงมามันดีไหมมันก็คงดีแหละแต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเราไม่ได้ ไม่รู้สึกแตกต่างขนาดนั้นในเรื่องของ เอ่อความใหญ่หรือความเล็กของมันนะฮะก็เป็นว่าเรื่องของจอเหมือนเดิมครับตามสไตล์ Apple จอคมกริบนะครับผมดูคอนเทนต์สนุกสนาน แล้วก็เหมือนรอบนี้เขาใส่เป็น เอช ดี อาร์ เวลาดูคอนเทนต์เนี่ยเฉดสีเนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็ดูหนังเนี่ยได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเขาบอกว่าเขาเพิ่มแบตเตอรี่ขึ้นมา สี่พันสามร้อยห้าสิบสอง มิลลิแอมป์ก็เยอะขึ้นมากว่าเดิมไหมก็เยอะขึ้นมาแต่ว่าการที่เขาเพิ่มแบตขึ้นมามันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยหนาขึ้นมานิดนึงแล้วก็มีน้ำหนักที่มากยิ่งขึ้นถามว่ามันรู้สึกไหม รู้สึกนิดนึงแล้วกันแต่ว่าการถือนานๆเนี่ยมันก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้าหรือเครียดอะไรขนาดนั้นนะครับผมเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ผมขอแยกออกเป็นสามหมวดละกันหนึ่งคือการใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันเล่นโซเชียลต่างๆสองคือการถ่ายรูปสามคือเวลาใช้ในการเล่นเกมนะครับพูดถึงเรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยเช่นไถโซเชียลเล่น ไลน์ เล่น Facebook เนี่ยต้องบอกว่า มันเหมือนจะดีนะการที่เขาใส่ refresh rate แบบนี้มันทำให้ประหยัดแบตขึ้นไหมพอเราเทียบกับ สิบสอง Pro Max ที่เคยใช้มาเนี่ยไม่ค่อยต่างกันนะคือด้วยความที่เวลาเราเล่น Facebook เนี่ยเรามีการไถปัดหน้าจออยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นการบังคับให้เจ้าตัวจอเนี่ยวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เกือบตลอดเวลา มันทำให้มันกินแบตพอๆกับไอ้ตัว สิบสอง Pro Max เลยนะฮะแต่ว่าพอเราทิ้งไว้ idle แบบไม่ไม่ต้องทำอะไรแค่ทิ้งไว้เฉยเนี่ยต้องยอมรับว่ามันอยู่ได้นานกว่าจริงๆข้อที่สองคือเวลาเราใช้กล้องเนี่ยเวลาด้วยความที่กล้องเนี่ยมันมันมีฟังก์ชันที่เยอะขึ้นเนาะมันต้องรับแสงมากขึ้นมันต้องมี เอ ไอ ในการประมวลผลว่าฉันควรเป็น macro หรือไม่เป็น macro เวลาเราถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะมีเรื่องของความร้อนค่อนข้างมากแล้วพอเครื่องมันร้อนก็ส่งผลให้แบตเนี่ยมันลดลงเร็วขึ้นเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะต้องไปปรับปรุงที่ซอฟต์แวร์หรือในรุ่นถัดไปอันนี้ก็ต้องรอดูว่า Apple เขาจะทำยังไงกันครับ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยเวลาเอาไปเล่นเกมผมว่าอันนี้เป็นไอที่น่าประทับใจมากนะคือถ้าตัว iPhone 13 Pro Max ตัวนี้เล่นเกมเนี่ยลองเล่นกับ Genshin Impact นะครับผมต้องบอกว่า smooth มากลื่นนะครับผมแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยคือเจ้าตัวเก่าเนี่ยเล่นเกมประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนี่เครื่องเริ่มร้อนแบตนี่ลดฮวบๆเลยแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของความร้อนขณะเล่นเกมนะใช้คำว่าเล่นเกมนะทำได้ค่อนข้างดีร้อนแต่ไม่มากแล้วก็แบตเนี่ยอยู่ค่อนข้างทนทานแล้วเรื่อง performance ก็ตามที่บอกเลยว่าเล่นเกมเนี่ย smooth ไหลลื่นแน่นอนงั้นเดี๋ยวต่อมานะครับผมจะพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาใน iPhone 13 Pro และผมชอบมากแต่ก่อนหน้านั้นนะครับรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปของเรานะครับของ Supremo Tech นะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าขายของเสร็จแล้วฟีเจอร์ทั้งหมดที่ผมชอบที่มาใหม่มีทั้งหมดสามอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Picture Profile เออผมจำชื่อฟีเจอร์มันเป๊ะๆไม่ได้นะแต่ผมเรียกว่า Picture Profile นะครับมันเหมือนฟิลเตอร์นะครับเวลาเราถ่ายใน ไอ จี อย่างเงี้ยเราถ่ายรูปมาปุ๊บแล้วก็มีฟิลเตอร์แหมะอยู่ข้างบนแต่ข้อเสียของฟิลเตอร์นั้นนะคือสมมติเราถ่ายภาพมาสีออกอ่าฟ้าฟ้าเหลืองๆพอเราฟิลเตอร์เขียวทับปุ๊บ มันเขียวทั้ง background เขียวทั้งหน้าคนแต่ Picture Profile ของ Apple เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นครับคือเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นเหมือนกันการที่มันจะมี เอ ไอ เนี่ยคำนวณเรื่องของสีไว้ข้างล่างซึ่งอย่างเช่นที่ผมใช้ที่ผมชอบใช้เลยมันคือ Rich Contrast มันจะดึงสีออกมาให้สดแล้วก็แบบ สีมันสมจริงมากขึ้นใช้คำนี้แล้วกัน โดยที่skin tone หรือว่าหน้าของคนเนี่ยสีไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะฮะอ้อลืมบอกเจ้าตัวฟีเจอร์ Picture Profile เนี่ยครับ iPhone รุ่นก่อนๆเนี่ยเช่น สิบสอง ลงไปเนี่ยไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ ต้องเป็น สิบสาม ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้ใช้ฟีเจอร์นี้ ต่อให้คุณอัพ iOS ไปถึง iOS ยี่สิบ ก็ตาม คุณก็จะไม่มีทางใช้ฟีเจอร์นี้ได้เลยนะฮะ นอกจากคุณเป็น สิบสาม ถ้าคุณอยากรู้มันดียังไง ซื้อครับแล้วคุณจะรู้ ต่อมาฟีเจอร์อีกหนึ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอคือเจ้าตัว ProRes ProRes คืออะไร มันคือการถ่ายไฟล์ดิบ คือปกติเราถ่ายเนี่ยจะถ่ายไฟล์เป็นแบบ เอ็ม โอ วี เอ็ม พี โฟร์ อะไรเงี้ย ซึ่งเวลาการที่ถ้าคนทั่วไปอาจจะไปลงไม่มีปัญหา แต่เวลาทำงานแบบวิดีโอจริงจังเนี่ย เราจะมีการเอาไปเกรดสีปรับแต่งสีเพิ่มเติม ซึ่งเจ้าไฟล์เดิมๆเนี่ยมันปรับแต่งสีได้ไม่เยอะมาก แต่ตัว ProRes เนี่ยมันจะเพิ่ม Dynamic Range หรือเพิ่มความกว้างของสีทำให้เราสามารถย้อมสีไปทางนี้เปลี่ยนสีเขียวเป็นสีเหลือง เปลี่ยนสีฟ้าเป็นสีชมพูได้นะฮะ ฟีเจอร์ที่ สาม ที่ผมชอบนะครับ คือเรื่องของ Cinematic Mode อันเนี้ยต้องบอกว่าในในคลิปวิดีโอเปิดตัวของ Apple เนี่ยเขาทำออกมาค่อนข้างหวือหวาทุกคนเฮฮาแบบชอบมากกรี๊ดกราดแต่เอาตามความจริงสำหรับผมเนี่ยมันคือ Portrait Mode แบบวิดีโอมากกว่า ถามว่ามันดีไหม ถ้าวิดีโอของคุณมีแสงที่มากพอแสงที่ดีพอนะเออการการเบลอหลังการ crop อะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าทำมาออกมาก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันไม่ได้ดีมากนะ แต่ว่าใช้ได้เทียบกับกล้องโปรแบบเนี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วแหละอ่ะแต่ว่าเวลาเราเจอแสงน้อยๆหน่อยโอ้โห เป็นวุ้นเลยถ่ายหลอดเนี่ยหลอดแหว่งถ่ายผมเนี่ยแบบ crop เป็นแบบคือผมเป็นวุ้นเลยเสื้อผ้ามุมผ้าเนี่ยเป็นวุ้นเลยแบบว่า เออคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าก็มันก็ยังคงเป็น เอ ไอ ที่ใช้งานได้แต่จริงจังคงไม่ได้เท่าไหร่ ก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็หวังว่าเขาจะมีการพัฒนาเรื่องนี้ไปเรื่อยนะครับ คนใช้ iPhone รุ่นไหนบ้างถึงควรจะอัพเป็น สิบสาม Pro Max ละกัน อ่ะ สิบสอง ตั้งแต่ สิบเอ็ด ลงไปเนี่ย ผมว่าถ้าคุณมีเงินนะ คุณอัพได้เลย ไม่ต้องเสียใจอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่คุ้มค่าแล้ว คุณได้ทั้ง ห้าจี ที่ตอนนี้ครอบไม่ว่าจะค่ายไหนก็ตาม โอเคยกเว้นค่ายหนึ่งแล้วกันที่เขาไม่ได้พัฒนา ห้าจี ไม่เป็นไร คุณมีเรื่องของกล้องที่คุณภาพดีขึ้น คุณมีเรื่องของจอที่แบบเป็น โอ แอล อี ดี แล้วอะตั้งแต่ สิบสอง ขึ้นมาจอเป็น โอ แอล อี ดี คุณภาพดีคมกริบมาก ยิ่งเป็น สิบสาม คุณได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่เป็นแบบ Adaptive Refresh Rate อะถ้าคุณใช้ iPhone สิบเอ็ด ลงไปเลยนะ ควรซื้อ ต่อมาถ้าคุณใช้ iPhone สิบสอง ล่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ตอบยากมากแล้วกัน หลักก็คือเรื่องของจอ เรื่องต่อมาคือเรื่องของกล้องจะถามว่าภาพมันถ่ายดีขึ้นไหม มันถ่ายดีขึ้นแน่นอน ถ่ายภาพตอนกลางคืนสวยกว่าเดิมมากเลย แต่คำถามคือ iPhone สิบสอง ภาพไม่ได้ขี้เหร่นะ แล้วก็คุณภาพยังถือว่าใช้งานได้ เออ แต่ที่มันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคือเรื่องของของจอ เจ้าตัวจอ ProMotion อย่างเงี้ย คือถ้าใครรู้สึกว่าอยากสัมผัส ProMotion อยากรู้ว่าการใช้จอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันเป็นยังไง แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่เดือดร้อนกับการที่คุณจะขายเครื่องเดิมแล้วมาเพิ่มซื้อเครื่องนี้เนี่ย เออ ผมว่าคุณเปลี่ยนเลย ต่อมานะจะพูดว่าผมรู้สึกว่า Apple น่ะทำโทรศัพท์เครื่องนี้ออกมาได้เกือบจะ perfect งั้นอะไรที่ทำให้ iPhone น่ะเป็นโทรศัพท์ที่ perfect หนึ่งเลยคือเขาต้องเปลี่ยนพอร์ตเนาะให้เป็น Type C เอา notch ออก แล้วก็พัฒนากล้องเนี่ยให้มีความละเอียดสู้กับ Android ได้ เออ ผมว่า สาม อย่างนี้ก็ทำให้ Apple แทบจะ perfect แล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้ว iPhone รุ่นถัดๆไปอ่ะ ที่มันเป็น Type C แล้วไม่มี notch แล้ว อัปเกรดกล้องแล้วอ่ะ เออ คิดว่า คิดว่า iPhone จะพัฒนาอะไรต่อไปอีก หรือเขาจะพัฒนาอะไรได้อีก เออ ทุกคนลองคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้แล้วกัน ดูว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ Supremo Tech ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ